สวัสดีครับ เช้านี้สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูสระเต็มๆรูปแบบนะครับ อันนี้อยู่สวนแม่ครับนี่ วิวนะครับถ้าตั้งขนำตรงนี้นะครับ มาดูที่จะตั้งขนำ เถียงนา นี่ครับวิว วิวหลักล้านครับ นี่จะตั้งตรงนี้ครับ แต่ยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่เราจะ ตอกเสาเข็ม เทปูน ตีนเสานะครับ เสาอีกข้างนึงจะหยั่งตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นดินพื้นอยู่นะครับตรงนี้ นี่ครับ บรรยากาศนะครับถ้าตั้งตรงนี้นะ นู่นครับภูเขา แม่ขึ้นไปเก็บดอกกระเจียวที่นู่นแล้วครับกับผักหวานเขาลูกนั้นใกล้ๆสวนครับ ขึ้นไปตรงนั้นก็ถนนดำนะครับ เดี๋ยวกล้วยเอาผลไม้มาปลูกครับแถวนี้ ได้เลยครับสระนี้หนึ่งไร่ครับ สวนยางที่กับสวนยางครับตรงนี้เหมาะเลยครับตรงนี้ ตรงนี้เขาก็ทำคันให้กว้างครับ สำหรับตั้งตั้งขนำ เถียงนา ตรงนี้นะครับเหมาะเลยครับตรงนี้ มีสัญญาณครับตรงนี้ มีน้ำนะครับฝนตก เมื่อคืนนี้มีกบอยู่ครับ แต่ไม่ได้เอา ลงไปไข่ที่นี่ วิวนะครับ สวยรอบ เลย กอไม้ไผ่เอามาปลูกนะครับไม้ไผ่ป่า มีหนาม นี่ เดี๋ยวจะย้ายขึ้นมาปลูกฝนตกนั่นก่อน นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ไถแล้วครับที่นานี่ บวบครับนั้นดอกบวบด้วยครับ ที่แม่ปลูกไว้ เอามาปลูกที่นี่ขึ้นมาแถว คันสระเนี่ย สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ขุด ขุดท้องนานะครับ ไม่ไล่หนึ่งพอดี สระ ตอนเช้าอยู่นะครับ เพิ่งกรีดเสร็จ ตีห้า สวนนี้ครับ ฝนมันจะตกนะครับวันนี้ นี่ก็ที่นาที่ไม่ได้ทำ เดี๋ยวปีนี้จะทำครับ ตรงนี้เพราะว่ามีสระอีกลูกหนึ่งแล้วครับ นี่ หลวงขุดให้นะครับนี่นะ หมู่บ้านละสิบบ่อ ครับ มีน้ำแล้วเดี๋ยวปล่อยปลาครับนี่ ปลูกหลายอย่างปลูกกล้วยปลูกผลไม้รอบคันสระเนี่ย ได้เลยครับนี่ วิวตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> กับดักคราวนี้ ลงมานี่ กับดักปลาสะอโนดะ สาเล็กครับ ติดกับสระขุดใหม่ มีพริกแม่ปลูกไว้ มันจะโดนไหม ไม่โดนครับ ดูตัวนี้ก่อน โอ้ยโดนตะหอยครับนี่ สามลูก เดี๋ยวตอน เย็นค่อยเอา เอาไปก้อยครับหอยปัง นี่กับดักไม่ถูกไม่โดน ไม้ไผ่ครับนี่ มีบัวด้วยครับเดี๋ยวเอาลงไปปลูกที่นู่นด้วย สระใหม่ ดอกบัวเต็มเลยครับบานเลย ทำเกษตรพอเพียงครับ บวบแม่ ดอกบาน นี่ครับ เหลืองอลามครับ เหลืองอ๋อยเลย เอาไปแกงทำแกงทำอ่อมเนี่ย ดอกบวบเนี่ย แกงน้ำใสนี่ครับ แซ่บด้วยครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองสามอันกับดัก เดี๋ยวค่อย กลับบ้าน เดี๋ยวสักสิบโมงค่อยมาหยอดน้ำกรดครับ พอสวนหนึ่งผมหยอดเสร็จแล้ว กรีดสวนนี้ก็ไปหยอดสวนนู้นครับ <coughs> ผักบุ้งเต็มเลยครับผักบุ้งแดง นี่ สวยมากเลยงามงามให้งามหลายครับเป็นแต่แสบแท้ผักบุ้งแดง นี่ยอดอวบเลยครับนี่ ผักบุ้งแดงครับเป็นยานะครับว่าผักบุ้งแดง อันนี้ก็ไม่โดนครับกับดัก น้ำเยอะแล้วไม่ค่อยโดนครับ นี่ครับ มันไม่ทำงานกับดักไม่ทำงาน ดักปลา น่าจะพอก้อยครับนี่หอย นี่ดำๆนะหอยนะครับหอยปังครับ ไม่มีหอยเชอรี่นะสระนี้ โดนไหม โอ้หลายลูกอยู่ครับพอก้อยอยู่ ห้าหกลูกก็พอก้อยแล้วนี่ โอเคครับ หลายลูกอยู่ หลายลูกนี่ ดำๆนะครับ เดี๋ยว ช่วงบ่ายมาเอา สาย ไปไปดูอีก อันสุดท้าย ว่าจะหมานไหม ต้นผักหวานครับ เต็มเลยครับเนี่ย ทีแรกว่าจะให้ขุดตรงนี้แต่มันเสียดายต้นผักหวานครับ เขาจะขุดขุดสี่เหลี่ยมนะให้ได้มาตรฐานเขา ขุดลูกใหม่เลยครับ ตัวนี้ก็ไว้นี่แหละ อันนี้ก็คือผักอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ เป็นตะข่ายมันไม่ค่อยลูก นี่ครับ นี่ครับลูกเป็นตะข่ายแบบนี้ ถ้าสุกสีเหลืองครับ เหลืองอ๋อย อันนี้ลูกยัง เล็กๆอยู่ครับ หาลูกใหญ่ให้ดู ก็จะเป็นขนแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ขนแบบนี้ ยอดก็เอาไปทำแกง ได้ครับเอาไปลวกได้ไปนึ่งใส่ปลา ลูกจะเป็นตะข่ายแบบนี้ครับเนี่ย เยอะ ที่บ้านก็มีครับ เยอะ ไปลวกใส่ปลาเนี่ย ไปนึ่งใส่ปลานะแซ่บเด้อครับ เดี๋ยวดูก่อนทำงานไหม ตัวนี้ไม่ทำงานครับดักตัวนี้ ประมาณครับมัน นี่อยู่ตรงนู้นครับ ใส่ <coughs> ต้นผักหวานเล็กๆครับนี่นี่ยอดผักหวานครับนี่ ได้อยู่พอได้แกงอยู่ แก่เริ่มแก่ เต็มอยู่ ขึ้นข้างบนมีมดส้มครับขึ้นยาก กัด มาดูสวนมัน งอกเริ่มงอกหรือยังหรือว่า ก็เริ่มงอกแตกตาขึ้นแล้วครับ หญ้าก็เริ่ม ขึ้นแล้วครับนู่นถึงนู่นครับสวนมันที่ผมปลูก นั้น บรรยากาศครับ ปลูกไปถึงนู่นครับ ตรงนี้จะมีสัญญาณอยู่นะครับตรงนี้ถ้าตรงนี้นะ มีเป็นที่ครับ เพราะมันบางภูเขาลูกนี้ครับนี่ เสาสัญญาณ ต้นผักหวานสูงนะครับ โน่นยอดนู่นครับดกอยู่ เริ่มแก่แล้วครับ เต็มอยู่ครับต้นบกหวานเล็กๆทั้งหมดนะครับนี่ <coughs> ไปคราวนี้ กลับครับกลับบ้านแม่ ตอนนี้หกโมงเช้าครับ มาตีสามครับจนสว่างเลยครับผมอยู่สวน กรีดยางแล้วก็กรีดยางเสร็จก็ หยอดน้ำกรดครับ ฝนตกอีกรอบก็จ้างเขามาไถครับทุ่งนาเนี่ย ไถพรวนดินไว้ เตรียมทำนาครับปีนี้ สวนมันก็ทำ ทำขายออนไลน์ก็ขาย ขายได้ก็ขายขายไปได้ก็ขายขายไปเรื่อยๆ นะครับ <coughs> ไปกลับ บ้านแม่ ส้มเขียวหวานก็มีต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ สับปะรดก็แม่ปลูกไว้เยอะนะ อันนี้ส่วนน้อยนะ กำลังครับนู่นนู่นไปถึงนู่นครับมังนัดครับ ข้างบนนู่นเยอะครับปลามังนัด สับปะรดนะครับ ตะไคร้ก็ปลูกไว้เยอะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ ตะไคร้ก็แม่ปลูกยาวนู่น ตรงนี้ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ อันนี้เพิ่งกินเมื่อเช้านี่นี่ หยดติ๋งติ๋งอยู่ครับนี่ นี่ อืมกินเมื่อเช้านี่ ครึ่งถ้วยแล้วครับเนี่ย ติ้งติ้งอยู่ ไปแล้วครับคลิปนี้ทำไว้แค่นี้เด้อครับ บ๊ายบาย